สวัสดีโอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาเสียงก่อนเดี๋ยวเสียงเกมมันดังขึ้นไป โอเค วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้าบาซิโรนะ แม่ผมไม่ได้เล่นเกม ARK มาประมาณ ไม่รู้กี่วันละ แม่ โอเค ขาดไฟเบอร์ เอาไฟเบอร์ไป เอาหนังไป เอ๊ะไฟเบอร์ไม่พออีก วันนี้ผมจะพาไปรีวิวเจ้าบาซิโร ซอรัส เจ้า Basilosaurus กันนะเดี๋ยวติดคอมปี้ เกี่ยวไฟเบอร์ ไฟเบอร์ ไฟเบอร์ ถ้าต้องการไฟเบอร์ ขาดไฟเบอร์เป็นร้อยเลย ไม่ใช่สิ เออนั่นแหละ เป็นร้อยน่าจะถูกแล้วมั้ง ไม่ได้กะกันไปเลย อืม เออไฟเบอร์เท่านี้น่าจะพอแล้ว ไม้ขวาง สำหรับคนที่ถามนะว่าหินตรงนี้หายไปไหนอ๋อพอดีว่าผมขุดเป็นทางเข้าไปแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยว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 ไปหาสไปโนทำไมเรา อืมเปิดประตู อ่า ครับเหล็กพอเหล็กเหลือสี่เยี่ยม เดี๋ยวเอาเหล็กก่อน นี่เหล็กสี่อัน เยี่ยมอ่ะ มาครับได้แล้ว นี่ที่ขี่บาซิโล เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่สีก่อน มันจะได้ดูแจ่มแวว มาขับเท้าแก้ว นี่ใส่สีสีชมพูด้วย บาซิโลเพศอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวขอดูเพศก่อน บาซิโลเนอะ เออเพศถูก ใส่วิธีสีชมพูเยี่ยม พาบาซิโลไปออกลุยเดี๋ยว ใส่ที่ขี่เยี่ยม ที่ขี่ของบาซิโลเนี่ยก็ก็ครับได้ ต้องขอพิมพ์เขาว่า บี เอ ก่อน บี เอ ที่ของเจ้าบาซิโรสามารถคราฟได้ตั้งแต่เลเวลหกสิบ มาไปเลยลูก อ่ะ เดี๋ยวขอ test damage ก่อน เดี๋ยวก่อนสิมันติดอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิ ติดโลมาเหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่มั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเวลโลมาก่อน นี่ ตอนแรกคลิปนี้กะว่าจะไปแดนหิมะ อ๋อติดทรายอ๋อ เฮ้ย เออ มามามาเดี๋ยว test damage เดี๋ยว test damage มีท่าอะไรบ้างเลื่อนขึ้นบน <coughs> เลื่อนขึ้นบน เดี๋ยวเดี๋ยว เลื่อนขึ้นบนไม่มีอะไรเลื่อนลงล่าง เลื่อนลงล่างไม่มีอะไรเลื่อนขึ้นบนไม่มีอะไรมีแต่การกัดเยี่ยม กัดหกเจ็ดเจ็ด damage หกร้อยหกสิบเจ็ด damage เข้ากับไดโนเสาร์หรือไดโนเสาร์น้ำสี่ร้อยเยี่ยม เดี๋ยว เดี๋ยวเอาบาซิโลไปลุยเดี่ยว พอเลือดบาซิโลตั้ง ไม่รู้กี่พัน เลือดบาซิโลหกพันหกร้อยแปดสิบสอง stamina สี่ร้อยหกสิบแปด ค่าอาหาร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหกจุดเจ็ด เต็ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ดจุดห้า น้ำหนัก เจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์ damage เปอร์เซ็นต์ สองร้อยสามสิบหกจุดหก ว่าไม speed เป็นเปอร์เซ็นต์หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าโอเคเยี่ยม ไปถึงว่าเร็วอยู่ แต่ก็ไม่ได้เร็วเท่าโลมาหรอก แต่ถ้าให้ดีเอาไอ้เจ้า เดี๋ยวนะ นี่ขึ้นมาว่าไงวะ เอาไอ้เข้มาดีกว่านะเออถ้าหาทางให้ดีอะ ตอนนี้ต้องระวังไอ้พวกแมงกะพรุนเป็นหลัก เพราะแมงกะพรุนมันจะ stun เราแล้วก็ stun ลูกเราแล้วเราก็จะตกหลังมัน เยี่ยม เอาบาซิโลออกไปลุยบ้าง บาซิโลอยู่ที่เดิมนานละ เอ้ยเดี๋ยวห้ามลงไปด้านล่างมันมีแมงกะพรุน stamina ชาร์จเร็วอยู่นะ มันแต่ถ้าว่ายปกติก็ช้าอยู่วะ อาโคตร อ่านั่นไงปลาฉลาม อืม เมกาโลดอนฟันเมก ก็ว่าแหละว่าทำไมตอนสู้กับปลาฉลามไอเมกาโลดอนตอน อี พี แรกๆทำไมมันถึงแรงจังอ๋อ damage มันเยอะนี่เอง เนี่ย เอาเอาเดือไป มันหิวเดี๋ยวมันมันหิวง่าย เอ่อเมื่อไรเป็นโอเคก็น่าจะพรุ่งนี้โอเค โอ้กระเบน โอ้ไม่นะกระเบนกัด โอ้ไม่นะกระเบนกัดโอ้โดโนกระเบนกัดกระเบนกัด นี่นะกัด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  กัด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 สิลูกกัดกัดเอามันกัดไม่โดนตอนนี้มืดอยู่ เรื่องคิดไป โอเคได้จะพลนะลูก เฮ้ย ต้องนอนก่อนเดี๋ยวต้องนอนก่อน อีก แย่ โคตรช้าเลย <coughs> แต่ก็เร็วอยู่นะเวลาตอนว่ายน้ำเร็ว แต่มันเสีย stamina stamina มันลดไว ใช่มันมันลดไว Oh my god ต้องรีบนอนแล้ว <coughs> ใครมาตบมือหลังบ้านก็ไม่รู้ เยี่ยม นอน แล้วเกิดยามเช้าอันไม่สดใส กับวันสุดแสนจะเศร้า กับป้าซิโลน้อย มันก็ไม่น้อยหรอก พันกว่าเลยแหละ บาซิโลเน้นเลือดไม่เน้น damage แต่ก็น่าจะเน้น damage บ้างแหละเพราะว่า damage มันน้อย เขาแค่สี่ร้อยเองไม่สูงนั่นมันค่าสรุป หรืออะไรวะจำไม่ได้